ออกมาไม่ได้
สีเขียวออกยังไม่ได้เลย
เพราะขาดความสามัคคี
สีอ้าวสีชมพู
เอาละ เอาสีชมพู
ทำไมยังไง ขาดไปแล้ว50 บาทเตรียมมาซะดีๆสีฟ้าก็กำลังจะต้องเหมือนกัน
ขาดละเส้นละ50 บาทนะครับถ้าสาดขาดละเส้นละ50 บาท มาแล้วครับเอาแล้วครับมาได้ไหมครับ
ให้ถึงเส้นชัยนะคะให้ถึงเส้นชัยนะคะ
มาได้ไหมครับ
มาไม่ได้เพราะมันขาดไปแล้ว
ขาดเส้นนี้ก็ใส่เส้นอื่นเลยชึบ ชึบชึบชึบ
ต้องอาศัยความสมัครสมานสามัคคีกันนะคะ
มาแล้วครับ มาแล้วครับสมัคร <laughs> ดูที่รอยดูที่รอยแม่ไว้เอาเลยครับชึบกำลังจะแซงแล้วครับสีชมพูชึบ
สีชมพูกำลังจะแซงสีชมพูกำลังจะแซงมาแล้ว
ชึบ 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 ชึบสีชมพูมันจะแซงแล้วครับแซงแล้วครับ
สีฟ้าออกตัวได้หรือเปล่า
ชึบ ชึบชึบ
เอาละสนุกแล้วตอนนี้สนุกแล้ว
ชึบ ชึบชึบ ชึบ เอาแล้วครับเอาแล้วครับใครถึงเส้นชัยก่อนครับเอาไปกันนะ
สีเขีย
9 วินาที
วจะมาหรือไม่มาสีเขียวไม่ทัน
สี เขียวทำยังไง โอ้ย ต้องนับดูนะครับขาดกี่เส้นก็เส้นละ50 บาท เอาผู้ช่วยอิงซ่อมผู้ช่วยอิงซ่อม มีช่างซ่อมแล้วนะครับไม่ต้องกลัว มีผู้ช่วยอิงมาด้วยสบายใจ